เฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอนดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุขเกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรมเพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นามามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับมิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่านท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่สิบหนึ่งครั้งที่ห้าสิบห้าชุมทางกลอนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับ อย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใส ทุกที่ถ้ามีธรรม ทวชิระโสพล ศูนย์นักกลอนนครราชสีมาอาสมลายไม้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของพระครูกิติวุฒิคุณชื่อสงครามตามล่ามิจฉาชีพ สงครามขุดทุจริต คิดกำจัด ล่าสมบัติยักยอกออกเปิดเผย ทั้งหลักฐานด้านใด ให้เห็นเลย อนาถเหวยหัวขบวนล้วนใหญ่โต มีอำนาจวาสนา บรรดาศักดิ์ พบศึกหนักข่าวกระพือ รายชื่อโผล่ ก่อนสะดุดขุดคุย มักคุยโว ธรรมะธัมโมประจำชอบทำบุญ สื่อออนไลน์ ไม่ละ พยายาม มุ่งติดตามกลบเกลื่อนเหมือนสุขุน ตามสาระ พยานการลงทุน สังคมลุ้นถูกจับ รับโทษทัน หรือ ทำนองช่องว่าง ทางกฎหมาย จักเงียบหายรูปคดี ที่แปรผัน หรือช่วยเหลือเอื้อประโยชน์โลดแล่นกัน เหล่านี้นั้นผู้คน สนใจนัก เมื่อห่างไกลไม่ประวีนด้านศีลธรรม พฤติกรรมเคลื่อนไหว ดุจไร้หลัก แม้ความผิด จิตสำนึก ชวนคึกคัก เห็นกงจักยังบอกว่าดอกบัว เมื่อเวรกรรมสำแดง ดุจแรงเหวี่ยง ให้เอ็นเอียงพัดพรากหลุดจากขั้ว ภาพลักษณ์ตนผลสนอง พลอยหมองมัว ประพฤติชั่ว ทุจริต ออกฤทธิ์แล้ว จากสงครามตามล่ามิจฉาชีพของท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธวัดวังอ่าง ชัยบาดาลลพบุรีครับ รับฟังผลงานของตุ๋ยเชิงดอยวีรกรรมของแม่ คุณอะไรไหนเล่าเท่าคุณแม่ นับตั้งแต่ตั้งครรภ์ไม่หันษา สู้กล้ำกลืนฝืนตรม ข่มอุรา จนที่วาผันผ่าน นานเก้าเดือน เมื่อถึงคราเจ็บท้อง แสนหมองหม่น นั้นระคนความดีใจ ใครจะเหมือน แต่ความเจ็บทวีซ้ำ ดังย้ำเตือน เจ็บลางเลือนเมื่อลูกคลอด รอดชีวี จำอยู่ไฟเพราะอ่อนเพลียเสียเลือดมาก ต้องเหนื่อยยากอยู่ไฟ ไม่สุขี อีกให้นมลูกน้อยกล่อมนอนดี มิให้มีเลือดอะไร มาไต่ตอม อันน้ำนมข้าอนันต์กลั่นกรองรส ทุกหยาดหยดมอบให้บุตร สุดถนอม รักของแม่จริงใจ ไม่แปลกปลอม ยังเพียบพร้อมความเป็นห่วง สุดดวงใจ ทุกเช้าค่ำ พร่ำสอน ให้ทำดี แม้มั่งมีหรือลำบาก ยากเพียงไหน จงทำดีมีศีลธรรม จงจำไว้ อย่าให้ใครมาประนามหยามดูแคลน แม้นภากว้างไกล ใช่กว้างกว่า แม้ธาราทั่วสมุทรสุดน้อยแสน แม้พื้นดินถิ่นสุธามาทดแทน ทั้งหมดแม้นมิพอกึ่ง ครึ่งพระคุณ จากวีรกรรมของแม่ของตุ๋ยเชิงดอย อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็น ความสำคัญของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัย ภาษาไทยไม่พิทักษ์ ภาษาที่รักจะกลายพันธุ์คำขวัญของทายาทเพชรงาม อนุรักษ์ภาษาของชาติไม่เป็นทาสภาษาของใคร คำขวัญของอาจารย์นาถจิตติวรรณกร พุทธคุณคือทางสร้างความดี สามัคคีคือทางสร้างชาติไทย คำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา วิสาขบูชาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของดุสิตคร่ำสุข ภาษาไทยคือหัวใจของชาติคำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียงใจวงศ์ ท่านกำลังฟังกำลังชมชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ พบกับรายการชุมทางกลอนรายการเพื่อคนไทย เพื่อคนรักภาษาไทย เพื่อคนที่จะส่งต่อกาบกลอนโคลงฉันกวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติมิตรรักนักกลอนที่เคารพครับกาบกลอนโคลงฉันวรรณศิลป์วรรณกรรมนั้นเป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดินเป็นลมหายใจของแผ่นดิน ถนอมอัครเสนีกล่าวไว้ในบทกวีชื่อหัวใจเมืองความตอนหนึ่งว่า เมืองใดไม่มีกวีแก้ว เมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม เมืองใดไร้นารีงามเมืองนั้นสิ้นความภูมิใจเมืองใดไม่มีกวีแก้ว เมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม น่าภูมิใจครับที่ประเทศไทยของเราท่านสุนทรภู่ได้รับยกย่องเชิดชูให้เป็นกวีเอกของโลกก็ได้แต่หวังว่าจะมีคนไทยคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าได้เป็นกวีเอกของโลกบ้างครับ มิตรรักคนที่เคารพครับผมจัดรายการชุมทางกลอนนั้นด้วยจิตสำนึก หนึ่งตอบแทนคุณภาษาไทยที่ให้อาชีพเลี้ยงชีวิต สองตอบแทนคุณพระพุทธศาสนา ที่ให้ธรรมะประคองชีวิต สามตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ให้มีชีวิตอยู่อาศัยอย่างสุขสบาย รับฟังผลงานของมลทวัฒน์วิไลลา ชื่อฝาก จะฝากเธอไว้กับดาวอันพราวพร่าง ก็กลัวรักจากลาร้างกลางเวหา คิดจะฝากเธอไว้ในจันทรา ก็กลัวว่าพระจันทร์เจ้า เข้าเชยชม จะเอ่ยปากฝากหน้าผางให้คอยเฝ้า ก็กลัวว่าฟ้าจะเอาไปสู่สม คิดจะฝากเธอไว้ ในสายลม กลัวพิรมลอบรักสมัครใจ คิดจะฝากธรณีเอาไว้ก็ไม่กล้า กลัวดินมาแอบหยอกบอกรักใส่ ฝากสายน้ำก็กลัวนาคลักพาไป จงฝากใจไว้ที่พี่ คงดีเอ่ยจากฝากของ มนทวัฒน์วิไลลาครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็มก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมานเพื่อดูแลส่งอาพาธและผู้ป่วยยากไร้วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาร่วมซื้ออิฐหินปูนทรายกองบุญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยระยะท้ายหนึ่งเครื่องบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ทวนซ้ำบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาดโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า
รับฟังผลงานของวิรัตทองป่าน ชื่อตะเกียงชีวิต ตะเกียงแขวนเสาไม้ จวนใกล้ล้ม ทนแรงลมหรือไม่ ในวิถี หากพายุไม่พัดพาตามราวี เป็นโชคดีอีกหน คนเดินทาง ลำแสงอาจโรยราฝ้ามัวมิด ยังชี้ทิศบอกได้ ยามใกล้สาง ชีวิตคนเช่นกัน มันสายกลาง หลงเงาพรางไม่มองแสงสิ้น แรงลา จากตะเกียงชีวิตของวิรัตทองปานครับ นะมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวีพระคุณท่านกำมะหยี่สีทอง พระคุณท่านทายาทเพชรงามพระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดี พระคุณท่านศิวาสัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระครูสุวิชาญชโยดมสมควรสัพปัญโย วัดชะอมน้องระเวียงเมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดม พระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดปัญญาคโม วัดป่าโนนสะอาดท่าเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธวัดวังอ่างชัยบาดาลลพบุรีพระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิติยาโนนะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคมคุณพี่อุดมมาเทศคุณพี่กาญจนาชูตรัตน์พระคุณท่านสุปอกวีท่านพระครูสุวิชาญชโยดมด้วยนะครับที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีที่ให้กำลังใจติดตามรับฟังรับชมรายการชุมทางกลอนและกดถูกใจรายการชุมทางกลอนขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอน รับฟังผลงานของธีรกมลชื่อขวัญเจ้าเอ่ย ทุกรอยก้าวราววาดศาสตร์สีสร้าง ทุกเส้นทางดุจท่องละอองฝัน ทุกลมโฉบโอบผิวพลิ้วรำพัน เสี้ยวตะวันวางทาบอาบอรุณ ทุกปุยเมฆเชกทอต่อแต้มสี ทุกริ้วคลี่เคลื่อนไหว อาบไออุ่น ทุกทิวเขาเงาทาบคือภาพคุ้น ริ้วกลิ่นกรุ่นโฉบกรายที่ปลายคุ้ง ทุกขจีสีเขียวแห่งเรียวข้าว ทุกอายเผาร่างผิวลัดลิ้วทุ่ง ทุกดมดอมหอมดินโปรยกลิ่นปรุง ต่างจรุงรวมหลอมล้อมเรียงราย จูงมือเรียวเกี่ยวก้อย เคลื่อนคล้อยร่าง วันลิ้วคว้าง ลอยเคว้งเกรงขวัญหาย รักเจ้าเอ๋ยตรึงค่าอย่าเคลื่อนคลาย ซับกลิ่นอายโอบขวัญ เถิดวันนี้จากขวัญเจ้าเอ๋ยของธีรกมลครับ ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับ รับฟังบทกวีผลงานของนางสมจินตนาเทียมวิไล ถวายความอาลัยพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงน้อมรำลึกในพระราชกรณียกิจแม่แห่งแผ่นดิน สิบห้า พระราชจิรวัตรเคียงฉัตรแก้ว งามเพลิดเพลิวสง่างามความผ่องใส บริสุทธิ์จากพระราชหฤทัย สองพระนามเกริกเกรียงไกร ก้องโลกา พระแม่แห่งแผ่นดินถิ่นสยาม พระสิริโฉมงดงามเลิศล้ำค่า เทิดพระเกียรติภูลสวาย สมัญญา ทั่วภพหล้ามิอาจเทียบ เปรียบพระองค์ ทรงอ่อนน้อมพระเมตตามหาศาล สุดประมาณเสียสละ ดังพระประสงค์ พระกรุณาแสนเลิศล้ำธรรมธำรง ทรงเสริมส่งศาสนธรรมเรืองจำรูน พระองค์ทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่าง ยึดแนวทางงามอย่างไทยมิให้สูญ วัฒนธรรมไทยเรืองไพบูลย์ ชนเกื้อกูลร่วมต่อยอดตลอดไป กราบอำลาแทบเบื้องพระยุคลบาท ทุกภพชาติทุกสถานกาลสมัย อธิษฐานขอกำเนิดเกิดเป็นไทย ถวายชีพถวายใจ ให้พระองค์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ นางสมจินตนาเทียมวิไล จังหวัดนครสวรรค์ ปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อมฟ้าของสุปอกวี จะคืนนี้คืนไหนให้เป็นสุข นิราศทุกข์ปรีเปรมเกษมสาร พรุ่งนี้ตื่นชื่นสวงแห่งดวงมาร รัตติการจงขับกล่อมพร้อมฝันดี ดาวตะเข้เฮเพลงบรรเลงสนอ ช่างไพเราะจับใจกระไรนี่ ดาวอาชาวิ่งผ่านม่านเมฆี แล้วหลบหนีวับหายกับนัยนา ดาวนายพรานถือธนู ดูแม่นมั่น ดาวสิงโตโผเพ่นผันขึ้นภูผา ดาวลูกไก่วิบวับจะลับตา สองยามกว่าดึกแล้วแก้วกลอยใจ พอดาวดับลับล่วงห้วงน่านฟ้า ขอนิทราหลับสนิทจิตสดใส เมื่อฟ้าสางอรุณอุ่นอุทัย พบวันใหม่มาลายทุกสุขกมล กล่อมฟ้าสุปอกวีประธานศูนย์นักกลอนนครราชสีมาครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบ เก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ชูรัตน์ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณดร.ประพันธ์นึกกระโทกผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนามจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ที่อนุเคราะห์เวลาให้ชุมทางกลอน ยี่สิบห้า นาทีขอขอบคุณคุณปวีณากองขุนทศและคุณกุลพิสิทธิ์สถิตขวาไทย ผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลกและผมดุสิตคร่ำสุขสวัสดี ครับ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนามจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์มจรนครราชสีมา
สถานีพระพุทธศาสนาฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยมที่มีใจใช้ธรรมชโลม ที่มีใจใช้เพลงชโลมบอกบรรดาญาติโยมให้ฟังคลื่นนี้
สื่อสร้างสรรค์ร่วมกันพัฒนาเสริมคุณค่าแก่สังคม ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพจัดตั้งกองทุนเผยแผ่ธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนามจรนครราชสีมาเพื่อให้สถานีมีทุนในการดำเนินงานเผยแผ่ธรรมเป็นวิทยาทานได้สืบไปผู้มีจิตศรัทธาสามารถโอนเงินบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาหัวทะเลบัญชีเลขที่ หกหกศูนย์ ห้าหนึ่งเจ็ด